นี่ครับทุกคน ไปกลเลย เอาจีนลงในถาดนะครับ จีนม้าครับ เออ เขือเขือพอ เอาครับ กลเลยครับน้อง สวัสดีครับป้ากันแล้วครับครัวเมืองรถมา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 สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วัตถุดิบของเขาครับ นี่กินอย่างอ้อฮือท้ายครับผมเพื่อนๆ กินมาครับผม วันนี้ครัวเมืองรถม้าเล่นกินมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาผ่าจีนมาครับนี่เครื่องเขาครับมีมีบัตรแตงครับจะไข่หน่อพัก พักไผ่หอมดวนครับหอมแดงพริกบันนาวครับแน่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  เดี๋ยวเราไปมักจีนมาแล้วก็ย่างครับไปดูกันเลยเพื่อนๆ นี่ครับปอกควงเขาครับซอยจะไข่บางๆนะไอ้จะไปซอยหนานิ้วมือเอานะครับ <laughs> ผีเขียงเอาวะ
บ่เอาบ่ออกพรรษาแต่
ปอกควงเขาครับเข้าพรรษาครับโอ้ยมีผีเขียงครับเพื่อนๆ นี่ครับคนดังประจำตำบลครับ ดังขนาดครับคนนี้นะ <laughs> ดัง เออดังไฟครับ <laughs> คนดังครับอืม ดังไฟติดกันนี่
พี่กระบี่รอครับ
<laughs> นี่ครับ เราจะตำหอมขาวครับพริกไทยเม็ดครับเดี๋ยวไปมักจีนมาเอาครับเพื่อนๆตำให้มันเหลียกๆเลย นี่ครับเราจะชูรสชาติของเนื้อม้าด้วยการเราจะมักแค่นี้ครับเกลือแล้วก็ นี่ครับที่เราตำครับเครื่องเราครับ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ขยำครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับได้จีนม้ามานี่โลนะครับ เจ้ามูดีนี่ครับเขาได้มาครับเขาก็แบ่งให้มา
วันนี้ก็ดีดวันคำกันนี่
<laughs> นี่ครับทุกคนเราจะมักโดยการใส่น้ำเปล่าเข้าไปหน่อยครับ นะ
หมดเลย
นี่ครับใส่น้ำเปล่ามักเข้าไปครับมันจะได้สูซ่าครับ แล้วก็ก้นครับ กินแล้วจะได้มีแห้งครับน้ำเปล่าเลย <laughs> อูไปเหลวละ <laughs> นี่ครับมาเขาครับแต่เริ่มเหมาะเราเพื่อนๆ จีนแดงๆนะครับปากแดงๆจะไว้ใจได้กา นี่จีนแดงๆครับอือ นี่ครับซอยหอมแขกเอาครับ หอมแดงมีกันเล่นหอมแขกนะครับอินเตอร์ละเดีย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  <laughs> ปอกับเมียงแม่กับเมียงเป็นแขกยำได้เลย <laughs> ซอยเข้าไปครับ ไปอู้เดี๋ยวนะนี่ครับต่อไปกับฝานบะแตงครับอือเพิ่มความหวานเข้าไปครับ บะแตงเอาครับ ฝานบะแตงครับพล่านี่มันต้องมีแตงครับคาดได้นะครับแตงนี่
ภาษาไทยเรียกว่า
แตงกวา อืม
บ้างภาษาเมืองเรียกว่า
บะแตง
บ้านผม
<laughs> นี่ครับต่อไปกับซอยพริกครับอือ พล่ามันต้องมีพริกครับ พริกขี้หนูสวนครับปลูกคนเดียวครับ กล้าปลูกพริกนี่สิบแปดไร่ครับผมเพื่อนๆโว้เนาะย่อมหน่อยนะ <laughs> เสียท่าปอกคว้าเขานี่กะเข้าพรรษากันนี่
ครับมีอย่าง
นี่ครับ นี่ครับทุกคนผักไผ่หอมดวนครับซอยไปเลย เครื่องบ่ต้องนักครับหมกอีปอ คนจะเนี้ยกินล้ำมันตึงล้ำเนี้ยจะได้กับตึงล้ำ นี่ครับเพื่อนๆมาลงเตาไฟได้เลยครับ ย่างแบบหอมๆก่อนที่เขาจะไปผ่านะครับย่างกัน พอมากเขาครับเด็ดก็เพื่อนๆ ดอก เหมาะ ติดใหญ่ๆครับกิโลปลายครับนี่ครับตีนมาครับผม ย่างวันนี้เลยครับทุกคน นี่ครับบีบมะนาวเพื่อนๆหน้ามะนาวครับ ปอกคว้ามือสั่น นี่ครับเพื่อนๆ
มันไม่ได้โอนความ
ดูครับ หอมขนาดนัก เอ
จะมาลูกค้า
อย่างไฟนี่ครับ เอาแบบช่ำๆมีเดียมแรหน่อยเพื่อนๆ เพื่อนๆ เอาจะลองเทศก่อนผ่าครับ ซอยมาซอยมา พอสีพอสีเพื่อนๆขอติดแล้วขอติดแล้ว เอาระดับเนี่ยเนาะขนาดเนี่ยเนาะ กำลังเหมาะ โอ้ยห่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นี่เพื่อนๆมาเขาครับควันออกอยู่ดู หวานเจี๊ยบ ลำแต่นะกาจีนมามได้ก็เหมาะแล้วครับดื้อผ่ามสำเน็ตเพื่อนๆนี่ครับลุงเนผ่าขำจ้อนครับ
ส้มหนาวหน่อย
ส้มนาวอ่ะ
ปรุงรสให้หน่อย
ผ่าขำจ้อน ผ่าขำจ้อน
หวานเจี๊ยบ ล้ำแต่นะ
นี่ครับ ซอยเลยครับจีนมากเขาครับได้ตีแล้วครับ เอามาซอยกันเลยเพื่อนๆ เออเน็ต ย่างระดับแบบ บะซุกมากครับเอาช้ำๆนี่เนี่ยเลือดซิบๆหน่อยมันจะหวานครับ ความจุยซี่มันอยู่ในเนื้อเนี่ยครับ ดูครับเพื่อนๆมีเดียมแล้เลยนี่ หวานเจี๊ยบอันนี้นะ ซอยเข้าไปครับ นี่ครับทุกคน ไปกลเลย เอาจีนลงในถาดนะครับ จีนมาครับ เออ เขือเขือพอ เอาครับ กลเลยครับน้อง ใส่ผงนัวไปครับใส่หลายแสบหลายครับใส่เข้าไป อายุตุโตโบเนี่ย แล้วก็ผงปรุงรสครับ ใส่เข้าไป พอควงเขาทำการกดครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ใส่เข้าไป
วัดบางงามกับหอม
แล้วก็น้ำมะนาวครับ
ผ่าผ่าแป้ง
อ๋อพอก่อน เออหอมสอดๆเพื่อนๆ แล้วก็ซอสปรุงรสหน่อยครับ เอาครับกลนครับกับนี่กลนอย่างเดียวครับผม พล่าม้าครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆพล่าม้าของเราครับพอแล้วเออ เต็มถาดยังคือยังคืออืม ไปทุกคนกินข้าวกันครับพล่าม้าครับผม อืมนี่ครับนี่ครับ กับข้าวหุงฮ้อนๆเพื่อนๆ กับนี่มีตกตัวนะลุงเน
เป่าให้น้อยเดี๋ยวตกตูจะออก หวานเจี๊ยบล้ำแต่นะ
อืม บอกว่าเข้าพรรษาครับหน้าใส มีผีเขียงเนาะ
ล้ำแต่นะพี่น้อง
เป่าไปหน่อย หวานเนาะ
กินหวานเหมาะล้ำด้วยนะ
มาเพื่อนๆ เออผมจะทำการ จดแล้วครับแต่ พามาเพื่อนๆดูครับอือหือเต็มจ้อน แน่ เออพอ ล้ำแต่นะหวานเจี๊ยบเพื่อนๆเออเหมาะสุดยอด นี่ครับทุกคนพล่าม้าของเขาครับเออกินข้าวตอนด้วยกันเพื่อนๆมา แถมเมนูแล้วเพื่อนๆจะได้เอาฝากคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้เมนูพล่าม้าครับเราป้ากันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ